สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุ่งนาสตูดิโอนะคะสถานีแห่งความสุข สถานีแห่งความบันเทิง สถานีแห่งการแบ่งปันความรู้ในการทำเกษตรของคนยุคใหม่จ้า สำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาเปลี่ยนน้ำนะคะน้ำเขียว ซึ่งน้ำเขียวเนี่ย เราได้เลี้ยงไว้นะคะสำหรับเพาะเลี้ยงไรแดงหนอนแดงนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเขียวมากแล้วนะเดี๋ยวไปชมกันเลยว่าเราจะทำยังไงบ้าง ตรงนี้นะคะก็เราเพาะ เลี้ยง น้ำเขียวนะคะ ทุกคนน้ำเขียวที่เราทำนะคะ บางส่วนก็มีไรแดงแล้วเห็นไหมคะนี่ไรแดงยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลยนะคะ บางส่วนนี้ก็คือมีหนอนแดงอยู่ข้างในก็คือตอนนี้นะคะ คือบางส่วนเนี่ยมันเขียวมากแล้วไงคะเราก็จะ นำไปรวมกันแล้วก็จะแยกไว้นะคะ เพราะว่าทั้งน้ำเขียวทั้งไรแดงหนอนแดงนี้ก็คือปนกันไปหมดเลยนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือว่าคือพอเรามีน้ำเขียวแล้วเนี่ย ตัวไรแดงอะค่ะ คือเขาจะกินสาหร่ายจากน้ำเขียวอะนะคะแล้วเขาจะเจริญเติบโตเร็วมากเลยทุกคนนะคะ เนี่ยมาดูสิคะเนี่ยเขาบูมแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย โอ้ไม่แน่ใจว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่าคะคือเหมือนพายุอะ <laughs> พายุไต้ฝุ่นอะแต่เป็นไรอะทุกคนนะคะ ก็คือจะรวบรวมนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะ ขยายบ่อนะคะ แล้วก็ทำน้ำเขียวใหม่เพื่อที่จะ ให้เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ ส่วนหนึ่งคือไปกรองนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนที่เราทำหัวเชื้อเนี่ย ไม่ได้กรองค่ะพอไม่ได้กรองมันจะมีพวกฝุ่นตะกอนต่างๆ รวมทั้งสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ นี่บ่อนี้นะคะ เขียวมากจนดำเลยทุกคนนะคะ สำหรับบ่อน้ำเขียวนะคะ ที่เราจะ นำไปเลี้ยงไรแดงแล้วก็หนอนแดงนะคะ เราก็ส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องตักก่อนกรองก่อนนะคะทุกคนนะคะ บางอย่างเนี่ยคือหนอนแดงคือเขาเกิดอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ พอกรองอย่างนี้ก่อนที่เราจะนำไปให้กุ้งหรือสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ สัตว์น้ำนะคะที่เรากินอ่ะ โอ้ยไม่ใช่ที่ให้เขากินอ่ะ <laughs> เราก็ต้องนำไปกรองก่อนนะคะ การกรองทำอย่างไร ง่ายมากค่ะทุกคน การกรองนะคะ เราก็นำผ้านะคะนำผ้าที่เป็นตาข่ายอะ มาวางไว้ใส่น้ำนะคะ เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือตัก นะคะ แล้วเราก็นำนะคะ หนอนแดงไรแดงที่เราตักไว้นะคะ เทลงไป นี่ค่ะ เทลงไปนะคะ คือตัวผ้าจะกรองตะกอนนะคะ ส่วนหนอนแดงไรแดงอ่ะเขาจะลอดออกมานะคะ เห็นไหมคะ เราก็ตักก่อนนะคะ ตักน้ำเขียว คือกรองว่างั้นเถอะทุกคน กรองก่อน นี่ค่ะ มันก็จะมีไรแดงอยู่ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยเราจะกรองตะกอนจากตัวไรแดงยังไง หรือหนอนแดงยังไงเนี่ย เห็นไหมคะทุกคน นี่เยอะมากเลย นะคะ โอ้โห มีสัตว์ เราก็เอาตรงเนี้ยที่เราตักที่มีตะกอนเนี่ยค่ะ เทลงไปบนตาข่าย ที่เรา จุ่มน้ำไว้ นะคะ ซึ่ง ตาข่ายเนี่ย จะกรองตะกอนไว้ ส่วนไรแดงกับหนอนแดงเขาจะลอดตาข่ายออกไปได้ทุกคนนะคะ เนี่ยตรงนี้โอ้โหก็เยอะเลยเห็นไหมคะ เนี่ยนี่คือแบบโอ้โห มาบูมในตรงนี้เฉยเลยทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยคือไรแดงบูมนะเนี่ย คือมันเยอะมากทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็กรองไว้สักครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เดี๋ยวไรแดงกับหนอนแดงคือเขาจะออกจากตาข่ายเอง แล้วเราก็ค่อยกรองอีกทีก่อนที่เราจะไปเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงอะไรที่เราเลี้ยงไว้นะคะ หลังจากที่กรองแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำเขียวนะคะ น้ำเขียวพร้อมที่จะเพาะไรแดงต่อไปค่ะทุกคน สุดยอดมากๆ สีเขียวมากนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ กระชอนนะคะช้อนไรแดงนะคะ ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เอาไปปล่อยนะคะ นี่นะคะนี่เห็นไหมคะนี่คือไรแดงนะคะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะเอาไปปล่อยในกระมังน้ำเขียวที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะเราก็ทำการปล่อยลงไปในกระมังน้ำเขียวนะปล่อยแค่นี้แหละทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะขยายพันธุ์ของเขาเองนะคะ แค่นี้นะคะ นะคะ นี่เขาก็จะอยู่ของเขานะคะเขาก็จะ กินน้ำเขียวเป็นอาหารนะจ๊ะทุกคน ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาบูมนะคะเจริญเติบโต เต็มที่นะคะแล้วก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของเรา รับประทานต่อไป ค่ะเป็นไงคะทุกคนง่ายไหมง่ายเนาะโอ้โหง่ายมากนะคะการขยายไรแดงนะคะหนอนแดงนะคะง่ายสุดๆนะคะแค่เรามีน้ำเขียวนะคะแล้วก็ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหนอนแดงไรแดงนะคะคุณก็จะมีโปรตีนให้กับ กุ้งนะคะปลานะคะของคุณได้กินแบบโอ้โหสบายมากๆนะอยากจะบอกว่าพวกลูกกุ้งลูกปลาปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยเขาจะชอบกินไรแดงหนอนแดงนะคะทุกคน ถ้าเรามีให้อาหารสำเร็จรูปนะคะหรืออาหารเม็ดแล้วเนี่ยคุณลองให้เปลี่ยนอาหารให้เขากินแบบหลากหลายสิคะที่สำคัญอะอาหารโปรตีนทางธรรมชาติแบบเนี้ยน้ำไม่เสียนะทุกคนคุณจะใส่เยอะใส่น้อยลงไปไม่เป็นไรกินไม่หมดไม่เป็นไรเขาสามารถเก็บไว้กินวันหลังอีกนะคะแต่เท่าที่ดูนะคะเขาจะกินไม่หมดแค่วันเดียวแล้ววันต่อไปนะคะก็หมดเกลี้ยงนะคะสุดยอดมากๆนะคะโปรตีนธรรมชาตินะคะที่สำคัญเลยนะคะ ประหยัดงบของเราด้วยไม่จำเป็นจะต้องซื้อนะคะพวกอาหารนะคะสำเร็จรูปหรืออาหารเม็ดเสมอไปนะคะเกษตรกรรุ่นใหม่เราต้องยืนได้ด้วยขาของตนเองค่ะทุกคน ใครนะคะอยากรู้วิธีการนะคะการเลี้ยงยังไงหรือการทำน้ำเขียวยังไงนะคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเจ๊จะทำคลิปนะคะให้ทุกคนได้ดูนะคะหวังว่าคลิปวันนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องทุ่งนาสตูดิโอของเรานะคะวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ